ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะแม่ออฟมาถึงนะคะ
ไม่ให้จับนะเอ็น
อืม
แต่งชุดด้วยนางรำมาหานิกกี้นะคะ นิกกี้ก็กระดิกหางนะคะ นี่จำได้ไหมเนาะ
อ่ะไฟแดงแล้ว
กระดิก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 ไม่มีอาหารหรอก
แม่ออฟเคยเอาอาหารให้นะคะ
กินหมดแล้ว
ก็กินไก่ไปแล้วนี่
ทั้งไก่ทั้งอาหารเม็ด
เอ้ย
เหลืออย่างเดียวนอน
เห็นใครมาก็มองก็มองเนาะ คนมันกระหล่นหลาย
อืม
คนรอเหยก็จังสีแล้ว
อ่ะได้ยินเสียงรถแล้วได้ยินเสียงรถ
คนรอคนรอเอาเอาผู้ใดมานั่น
อุ้ยผู้ใดมารถตุ๊กตุ๊กมา
ตุกๆมาก็มอง
อืมนิกกี้มองซื่อๆนิกกี้มองซื่อ
ดูเขาทำแอน น่าจะมาขายของนะแม่ว่านะ
ๆอ่ะใช่หรือใช่ใช่ไม่ใช่
ถ้าถ้าจอบเบิ้งเขาขายหยังวันนี้พี่น้องเป็นเข่ง่เลยเด้
นั นมีพ่อค้ารถตุ๊กตุ๊กมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขายยังพ่อ
ขายถั่ว
โอ้ขายถั่วเด้อค่ะ
ขายถั่วขายพริกขายมะแตง
อ้าว
อืมถั่วบักแตงอีก
เฟือง ขายถั่ว นิกกี้ก็ไปทักทายพ่อค้าแล้วนะตอนนี้ นะอ่ะ นะอ่ะมีการมาขายถั่วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ามีการดมยางด้วย
นั่นคลิปก่อน
มีการสำรวจ
ค่ะขายถั่วขายถั่ว
สำรวจ อ๋อนี่ไงถั่วฝักยาวพี่ล้อม
สิบบาทสิบบาท
ถั่วฝักยาว
สิบบาทมะแตงก็สิบ้บาท
โอ มีแตงด้วยนะคะ
มีพริกด้วยครับ
โอ้มีพริกด้วยนะนะอ่ะ ตอนนี้ของเรายังไม่มีน้ำแข็งเลยนะคะ ค่ะอ่ะ
อืม
แม่มีถั่วแม่
อืมงามมันถั่วนะเอ็น
อ่าเก็บมาไม่ใช่เก็บไม่ใช่นี่
นี่นะคะ
มันมาเลยนี่พ่อมาดูสิ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ตอนนี้นะคะ มีผักมาขาย
สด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 
นี่นะคะ พ่อค้าเอาผักมาขายอีกแล้ว
เอาแต่แล้วก็ปลูกเองบ่ค่ะ
พ่อ พ่อยกขาเด้อไม่ต้องลงเด้อพ่อนิกกี้นิกกี้ลูก
จ้าจ้า แตงก็สิบบาทครับ
นิกกี้
ปลอดสารพิษได้นี่เฮ้ยนี่
พ่อยกขาขึ้น
ผักปลอดสาร
บ่ค่อยได้
เด้อ
พิษมีแตงกวามี
บ่ค่อยฉีดยาจ้าปลูก
นิกกี้
ถั่วฝักยาว
ธรรมชาติ
ไม่เอาเด้อลูก
มีพริกนะคะ
สิบบาทจ้า
ป้าหาบสิ
โอ้สิบบาทสิบบาท
กัดกินเลยเหรอเนี่ยซื้อเลย
เนาะ
มาจากห้วยน้ำเพียงห้องใกล้ๆ
อืมคนปลูกเอาด้วยค่ะพี่น้อง
อืมนิกกี้ก็ต้อนรับอย่างดีนะ เอฟ ซี
นี่มันได้โอนเถอะได้โอ้หอม
ก็สิ
นี่นะ
ข้างอะไรเจาะยาง
<laughs>
อืม
นิกกี้เจาะดมยางฮะ
งามทุกอันไม่มีอันเหี่ยวเลยเด้
นิกกี้เจาะดมยาง
สามรอบแล้วรอบแล้ว
เพิ่งเอาบอก เออแม่นั่นนะ
นิกกี้กำลังสำรวจพาคนที่มานะ
แม่น
เออมัดใหญ่
ก็มีรถพ่อค้า
พอซื้อว่ะ
จ้าจ้า
ตุ๊กๆนะคะ มาขายผัก
มัดใหญ่มากเลย
พ่อระวังหมาเนอะระวังนิกกี้นะพ่อ
เออหนูก็กลัวให้มันไหนอยู่ไหนล่ะ
จืด
ก็มามันบอก
จ้า
พ่อซื้อเดี๋ยวนี้นะ
ซื้อถั่วเมื่อไว้ตำกับ
ไม่มาสด
ป้าสาวบาทกำจักบาทพ่อ
ค่ะ พ่อ
สิบบาทจ้า
กำสิบ
เดี๋ยวพ่อไว้ตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
อันนี้บักทั่วมาจากห้วยน้ำเพียง
แม่พัดยัน
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
ห้อง จ้า พริก
ตัวมา
ขาย
ก็มีจ้าพริก
แต่ห้วยนะคะ
ถั่วฝักยาว
พริกพื้นบ้าน
นี่นะแย่งกันแล้วนะ เอฟ ซี
แย่งกันแล้วเพราะว่ามันงาม
ชอบลูกน้อยโอ้ยถั่วกำเท่าไหร่คะ
แตงก็สิบบาท
กำซิบ
สิบบาทจ้า
โอ้ถั่วกำละสิบบาทมีถั่ว
มะแตงก็สิบบาทครับ
มีแตงนะคะ
งาม เดี๋ยวมันเหี่ยวบ่
แตงมาหมดมา
มันโอนคนละมีมากเลยตัวนี้บอกว่ามัน
มาจากสวนสดๆเลย
มา
ฮะ
สั่งไว้มันเป็นน้ำหวานหวาน
สิบบาท
จะจะ
ที่ขึ้นบ้านครับ
โอ้พริกก็มีนะคะ
อ้าวชอบไม่เหมือนกันในคนชอบน้อยแม่ชอบใหญ่
มีพริกมีแตง
สิบบาทจ้า
แม่ออฟชอบใหญ่นะ
อัน
จ้า
อันนี้ แม่มาต่อยน่ะน้อยยาวนะเป้ามาบ่
ปลูกเองบอกคะคุณลุง
อ้าว
เล็กนะคะ
สวัสดีค่ะ
อะไรที่มันเล็กๆ
วันนี้
แม่น่ะ
นะ
คุณลุงเอาถั่วฝักยาวมา
ชอบมันใหญ่ๆแบบนี้
ทำไมทุกคนถึงมารุมกันตรงนี้
ขาย บักแตงแตงคะ
มาลุมมาตุ้มแล้ว
ปลูกเองครับ
อู้เอาแล้วหอบกันไปคนละกำสองกำ
เดี๋ยวใส่ถุงให้จ้า
นี่นะคะ เราซื้อ
บังกล้องโอ้
น้อยยาว
เราก็ซื้อถั่วฝักยาวนะคะไหนของ
โอ้บังกล้องเขา โอ้หนูตกใจนึกว่ากล้อง
ทำคลิปทำไมสมอนี่ไม่เลอะเหรอแล้ว
เนี่ยนะคะ
จ้า
พรุ่งนี้ตำถั่ว
เอายังเอาเอา
นี่เราช่วยซื้อสินค้าชาวบ้านนะคะ
ทอดปลาทู
ชาวบ้านนำมาขายนะคะ
นี่
เก็บมาสดๆนะคะ
นี่ก็มีแตง
พ่อเดี๋ยวนะแป๊บนึงคุณตานะ
แตง
จ้า
ช่วยกันซื้อนะคะ
พี่แอนมาพี่แอน
ที่มาซื้อนะ
กินเจ
อืม ตอนนี้ก็อิ่มแล้วกับข้าวยังเหลืออยู่เลย
ไม่ใช่
กินไม่หมด
คุณตาใส่ถุงให้เพื่อนแน่มันก็
อ๋อตุนไม่ได้ไม่มีตู้เย็นยังไม่ได้ขนตู้เย็นมา ไม่งั้นบวมแน่
เออมันมันแห้ว
จ้ะ อืมนะคะ เราไม่กักตุนนะคะเพราะว่าเรายังไม่มีที่แช่
ขนาดปานนี้น้ำแข็งยังไม่มา
จ้ะ
บางวันเข้ามาช้าบางวันเขาก็มา
นี่นะคะ
นี่ค่ะ
ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่มาช่วยอุดหนุน
แตงเอาไหม เอาแตงมาด้วย
คุณตานะคะในการขายผักพื้นบ้าน
แตงกระซิบบากกะหาบเช่สมอน
เอฟซีเชื่อไหมว่านะคะ
เขาใหญ่ ขายข้าวพัดรถสามล้อมีขายอยู่บ่
ตั้งแต่ที่นี่นะคะเป็นจุดนะคะ
มีถั่วนะครับมี
เอาแล้วถั่วเปาไม่กิน
ตั้งองค์ปู่นะ
แตงกวานะฮะ
กินเล่นก็ได้
มีแม่ค้าจำปาดงแม่ค้าห้วยน้ำเที่ยง
พ่อนะพ่อ
หรือแม่ค้าที่อยู่บริเวณแถวนี้
เมื่อกี้สามสิบบาท
ก็จะมาขายของให้กับยูทูบเบอร์เรา
พี่เฟื่องซื้ออะไร
ซื้อถั่วกับแตง
นะคะ ได้ซื้อ
เท่าไหร่
สามสิบบาทค่ะ
นะคะไปทำกินนะคะ
ยังไงนะ
นี่ค่ะ บางทีก็ซื้อใส่ส่วนกลางนะทำมาทำกินด้วยกันเนาะ
อันนี้ทอนให้หนูก่อน
รถสามล้อแกแกก็เดี๋ยวแกจะให้แล้ว
อืม นี่ค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศนะ
แล้วข้าวก็ขายบ่น้ำข้าวบ่
นะเนี่ยค่ะแม่ออฟก็เตรียมมา
อะไรยางของยางเนาะ
เอาไว้ทำอะไรถั่วกับแตง
รอรำนะตอนนี้รอย่า
ไว้ตำ
ไว้ตำ
จ้ะ
ที่นะคะ
ตอนเย็นเดี๋ยวเรา
อ่ะซื้อแล้วไว้ที่ไหนอ่ะ
ก็เดินทางมา
ไว้นี่ไว้ในครัวกลางจ้ะ
อ๋อไปเก็บแล้วเก็บครัวกลาง
ใช่เราซื้อไว้ไว้ตำกินใช่
ไว้ในครัวส่วนรวมแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเราไว้ตำกินกัน
มื้อกลางวัน
จ้ากลางวันตอนเย็นนี่แหละ
ไอศครีม
จ้ะ
ตลาดเคลื่อนที่
อ่ะนี่นะคะก็ อ่ะนี่นะคะ สินค้าชาวบ้านมาขายนะคะเนาะนี่นะคะ เราก็ไม่ต้องไปตลาดนะคะ ตลาดมาถึงที่นะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่นิกจะซื้ออะไร
นี่ตลาดมาถึงที่นาลุงพลเลยนะคะ นี่นะคะ อ่ะ อืม
ทั่วสี่
โอ้หลับสบายเลย
เนี่ยนะคะ เราก็ซื้อผักนะคะไว้
กินมาอีกก็ได้
ไว้ตำแตงนะคะตำถั่วนะคะ
ต่ออีก
ไว้กินกันนะคะเนาะเพราะว่าบางทีเราก็มีกับข้าวบ้างไม่มีบ้างนะคะ เราก็ เอาไว้นะคะ เมื่อเช้าเฟื่องก็เอาช้อนนะคะ ช้อนส้อมนะคะ แล้วก็ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ซื้อมาแล้วก็มาไว้ที่ครัวกลางนะคะ เนาะ
วันนี้ไม่ร้อนสงสัยไม่ค่อยมีคนกินเมื่อวานมันร้อน อ้าว ไม่ไม่ได้ ไม่ได้เอา
เนี่ยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล อย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ